สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอเต่ากันนะคะ <laughs> ทุกคนวันนี้เมื่อกี้พี่พาหมามาเดินแล้วพี่เจอเต่า เนี่ยค่ะ เต่าบกนะคะ ดูจากกระดองแล้ว หวีกระดอง น้องบี <laughs> บีพี่พาหมามาเดินแล้วพี่มาเจอเต่า <laughs> นี่ดู นี่เห็นไหม อุ๊ยเขาค่อยๆ เบบอย วันนี้สวัสดีค่ะ เจอเต่าค่ะเห็นไหมเห็นไหม น้องเต่า น้องเต่าทำท่ากล้ากล้ากลัว ขอใกล้ๆไม่เห็นเลข <laughs> เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมน้องเต่าอายแดด อ๋อน้องเต่าอาบแดดอ้ายไปแล้วไปแล้ว นี่ นี่นี่นี่ มีเสียงไก่ด้วยเหรอเสียงนกค่ะ น้องเต่า อุ๊ยอุ๊ยไปแล้ว เขาไปแล้วเขาไปแล้ว ทุกคนคะ นี่ เราจะส่งน้องเต่ากลับบ้าน <laughs> เอ้ย อุ๊ยเมื่อกี้พี่อัดคลิปไว้อะเขาไม่ได้เดินอะจะเอาไปลง TikTok อะ <laughs> เมื่อกี้เขาไม่ยอมเดินพอถ่ายทอดสดเขาเดินเฉยเลยอะเต่าดินใช่ไหมคะ เนี่ยพอถ่ายทอดสดเขาเดินเฉยเลยอะ <laughs> นี่ ทุกคน บ้านเขาอยู่ไหนอยู่ไหนนะตรงอยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> ลูก เมื่อกี้ พี่ต้องเอาหมาไปผูกไว้ก่อนไม่งั้นเขาไม่ยอมไอ้นี่ดูได้ยินเสียงไหมคะ นี่สองตัวอยู่บนนั้นเขานึกว่าทำสารคดี ตามติดชีวิตเต่าดินเอ้ยที่เขาออกไป <laughs> ทุกคนมาส่งน้องเต่ากลับบ้าน โอ้ยเดินเร็วมากใช่ค่ะ จริงเมื่อกี้เขาไม่ยอมเคลื่อนไหวเลยแต่พอถ่ายทอดสดเขาเดินเลยอะ อ๋อไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย ไม่มีเลขให้ <laughs> นี่ ไปเลยจ้าบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน ไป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 เร็วไปเร็ว เห็นเลขอะไรถ้าน้องหมาเขาจะกัดไหม ถ้า ไม่กัดนะคะไม่กัดแต่ว่า ไม่ก็ไม่กล้าให้เขานั่นเนาะเผื่อเขาจะเตะเตะอะไรเงี้ยตะกุยอะไรเงี้ย ไม่กัดค่ะ ไปไหนบ้านอยู่ไหนเอ่ยบ้านอยู่ไหนจ๊ะ จ๊ะเอ๋ ใครเห็นเลขอะไรบนหลังเต่าดูนะคะทุกคน <laughs> Hola ต้อง say hola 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 ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? เดินฮะ ¿Dónde vas? Hola ¿Qué tal? ดู อุ้ยไม่อายเลยนะเนี่ยปกติเขา เมื่อกี้ยังไม่เคลื่อนไหวเลยอ่ะ มาตีเลขมาตีเลขรวยรวยมาตีเลขเร็วๆ <laughs> ¿Dónde vas? น่าจะอยู่แถวนี้ใช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเนี่ยดูเดี๋ยวพี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่นะคะเนี่ย บรรยากาศรอบๆที่พาไอ้เจ้าสองตัวมาเดินแถวๆนี้ค่ะ เนี่ย ประมาณนี้ ฟ้าวันนี้สวยมาก นี่ค่ะเนี่ย <laughs> ดูสองตัวนั่งเรียบร้อยมากเลย วันนี้ไม่หนาวค่ะวันนี้ไม่หนาว <laughs> ดูลูกพี่นั่งเรียบร้อยมากเลย <laughs> เนี่ยค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆตอนนี้ประมาณ5:50นะคะเนี่ย พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูน้องเต่าต่อไปถึงไหนกันแล้วนี่เนี่ย นั่งรอแม่ใช่ค่ะ เฮ้ ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? ไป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  อากาศแห้งใช่ค่ะ นี่ ประมาณนี้ <laughs> อยู่ป่าแถวไหนแถวหลังบ้านอ่ะจอมนี่เจอเต่านี่ เมสซี่ shut up เดี๋ยว น่าจะใกล้เวลาแล้วไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วลูกชาย นี่นี่นี่ นี่อยู่ป่าหลังบ้านจอมมาเจอเต่า <laughs> ใช่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนนะ ตามต่อไม่ไหวแล้วเดี๋ยวลูกชาย จะ โมโห นี่นี่นี่มาดูเลขกันนะจ๊ะ <laughs> น้องเต่ามาให้โชคนะคะทุกคน ไปแล้วไปแล้วแค่นี้ก่อนนะคะจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ Adios อากาศดีมากวันนี้ใช่ใช่ ปักกี้ นี่ดีนะวันนี้อยู่แบบปกติเวลาพาหมามาเดินไม่เคยถือโทรศัพท์ออกมาด้วยแต่วันนี้แบบไม่รู้ทำไมคิดอะไรอยู่ถือโทรศัพท์ออกมาด้วย นี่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  เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคค่ะไปแล้วเนาะไปละบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายเต่า